มีสุสานแห่งหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใต้ผืนดิน แต่อยู่ใต้ผืนน้ำ มันถูกรู้จักในชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เขตแดนอาถรรพ์ที่กลืนกินเรือและเครื่องบินไปแล้วนับไม่ถ้วน การหายตัวไปที่โด่งดังที่สุดคือ ฝูงบิน สิบเก้า นักบินวิทยุแจ้งข้อความสุดท้ายว่า ทุกอย่างดูแปลกไปหมด แม้แต่มหาสมุทรก็ดูไม่เหมือนเดิม ก่อนที่พวกเขาจะหายไปตลอดกาล มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ประตูมิติที่เปิดออกอย่างไม่ตั้งใจ การลักพาตัวของผู้มาเยือนจากต่างดาว หรือเป็นพลังงานของเทคโนโลยีโบราณ ที่ยังคงทำงานอยู่ใต้ท้องทะเลลึก ไม่มีใครรู้
What exactly happened?
คำตอบที่แท้จริง
An unintentional dimensional gate opening?
รู้เพียงแค่ว่า ใต้สามเหลี่ยมแห่งนี้
An alien abduction by a visitor?
คือสุสานที่เก็บงำเรื่องราวของพวกเขาไว้ รอคอยเหยื่อรายต่อไปในความเงียบงัน คุณคิดว่าอะไรซ่อนอยู่ใต้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา